แล้วที่ศูนย์กลางของแผ่นดิสนี้มันก็จะมีความหนาแน่น มีความดันและมีอุณหภูมิที่สูงมากๆ จนทำให้ไฮโดรเจนมารวมตัวกันกลายเป็นฮีเลียม เกิดนิวเคลียร์ฟิวชัน ปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลทำให้เกิดดาวฤกษ์ขึ้นมา ส่วนก๊าซที่หมุนวนอยู่รอบๆ มันก็จะมีมวลที่ไม่สม่ำเสมอเหมือนกันครับ บางจุดมันก็จะมีมวลมากกว่าที่อื่น ทำให้ก๊าซและอนุภาคของธาตุต่างๆบริเวณนั้น สามารถมารวมกันสร้างดาวเคราะห์ได้ แล้วเมื่อดาวเคราะห์ที่ถือกำเนิดใหม่ดวงนี้ได้โคจรรอบดาวฤกษ์เนี่ย มันก็จะกวาดเอากลุ่มก๊าซและอนุภาคต่างๆรอบตัวมันในเส้นทางที่มันโคจร ทำให้ดาวเคราะห์มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เกิดแถบพื้นที่ว่างบนแผ่นจานของกลุ่มแก๊สนี้ขึ้นมาครับ อย่างที่เกิดกับดาว เอช แอล ทัวริ เราจะเห็นว่าแผ่นจานมีแถบช่องว่างค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ดาวเคราะห์กำเนิดใหม่ได้กวาดเอามวลในบริเวณที่มันเคลื่อนที่ผ่านเข้ามารวมกับตัวของมันเองนั่นแหละครับ แล้วตัวดาวเคราะห์เองมันก็มีมวลครับ ทำให้มีก๊าซหมุนวนรอบดาวเคราะห์ แล้วก็รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ วิธีเดียวกันกับการเกิดดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์นั่นแหละครับ แต่นี่เป็นการเกิดดวงจันทร์รอบดาวเคราะห์แทนครับ จนในที่สุดกลุ่มก๊าซต่างๆก็ถูกดาวเคราะห์ดูดซับไปเกือบหมด มันก็จะกลายเป็นระบบดาวที่มีดาวฤกษ์อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีดาวเคราะห์กับดาวเคราะห์น้อย โคจรในทิศทางเดียวกันอยู่รอบๆนั่นแหละครับ ซึ่งทิศทางการโคจรของดาวเคราะห์นี้ก็เป็นทิศทางเดียวกันกับที่กลุ่มก๊าซก่อกำเนิดหมุนรอบดาวฤกษ์ตอนแรกนั่นแหละครับ แล้วที่ใกล้ๆดาว เอช แอล ทาวลีเนี่ยมันก็มีการก่อกำเนิดของดาวฤกษ์อีกดวงหนึ่งเหมือนกันครับ แต่เรามองเห็นมันจากด้านข้างของแผ่นจานหรือว่าที่เรียกว่าเอดออน เราเลยเห็นมันเป็นขอบๆเป็นเส้นนะครับ แล้วตรงจุดศูนย์กลางก็จะมีลำแสงพุ่งออกมาหรือที่เรียกว่าเจ็ต ซึ่งเกิดจากสนามแม่เหล็กของการหมุนวนของแผ่นจานนั่นแหละครับ เราพบปรากฏการณ์การก่อกำเนิดดาวฤกษ์และระบบดาวแบบนี้มากมายทั่วทั้งกาแล็กซี่ของเราเลยครับ และเราก็คาดว่าคาดว่าแบบมั่นใจมากๆเลยครับว่าระบบสุริยะของเราก็ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยวิธีเดียวกันนี้นั่นแหละครับ ในตอนแรกๆที่ระบบดาวถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เสถียรนะครับ มันยังมีดาวเคราะห์อยู่มากมาย มีวงโคจรซ้อนกันไปมาค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวครับ และแน่นอนว่ามันต้องมีดาวเคราะห์พุ่งชนกันบ้างครับ และนั่นก็ทำให้แกนหมุนของดาวเคราะห์เปลี่ยนไปจากการชนครับ โลกก็อาจจะถูกชนไม่แรงมากนัก หรืออาจจะไม่ได้ถูกชนตรงๆ แกนก็เลยเอียงเพียงแค่ ยี่สิบสาม องศา